สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำแครกเกอร์ช็อกโกแลตเค้กอีกหนึ่งเมนูขนมที่ทำง่ายๆไม่ใช้เตาอบทุกคนสามารถที่จะทำกินที่บ้านหรือว่าในครอบครัวได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะ ใครที่ยังไม่เคยลองชวนทำกินด้วยกันนะคะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมขนมแครกเกอร์ประมาณที่ 310 กรัมนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ในคลิปนี้แม่มิ้วใช้ยี่ห้อโรซี่นะคะ ซึ่งราคาก็จะไม่แพงมากนะ ให้หักเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปเป็นเนื้อขนมแครกเกอร์ช็อกโกแลตเค้กในวันนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของตัวน้ำโกโก้กันนะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยผงโกโก้แม่มิ้วใช้ของตราทิวลิปนะคะ สีเข้มนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า เราจะใส่แค่นิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจนผงโกโก้ละลายดีทั้งหมดค่ะ จากนั้นค่อยเติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปนะคะ จากนั้นใส่นมข้นหวานตามลงไปค่ะ ใครไม่มีนมข้นหวานใช้น้ำตาลทรายแทนได้เลยนะ คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปวางบนเตาแก๊สเปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดจนเดือดเลยค่ะ พอเดือดแบบนี้แล้วให้ใส่เนยเค็มตามลงไปค่ะ ใครจะใช้เนยจืดก็ได้แต่ว่าให้เพิ่มเกลือนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราใส่เนยลงไปแล้วให้ปรับใช้ไฟอ่อนนะ แล้วก็คนแบบนี้จนเนยละลายดีทั้งหมดนะคะ เนยละลายดีทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะใครไม่มีกลิ่นวานิลาไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าถ้าใส่จะหอมกว่านะ คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟยกลงพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทแล้วก็ค่อยนำไปเทใส่ตัวแครกเกอร์นะคะ อันนี้แม่มิวก็พักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะ คนเล็กน้อยให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็นำไปเทใส่ตัวแครกเกอร์ได้เลย ใช้ช้อนหรือว่าไม้พายก็ได้นะ คนให้ตัวน้ำโกโก้คลุกเคล้ากับตัวแครกเกอร์นะคะ ทุกชิ้นเลยค่ะ ประมาณแบบนี้เลยนะ จากนั้นก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลย วันนี้แม่มิ้วใช้พิมพ์กลมแบบที่ถอดก้นได้ขนาด2ปอนด์นะคะ ให้รองพลาสติกนะรอบๆพิมพ์แบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อที่เวลาที่เซ็ตตัวแล้วเราจะได้นำออกมาได้ง่ายนั่นเองนะคะ ใส่เนื้อขนมลงไป ทั้งหมดเลยนะคะ สูตรนี้จะทำได้เท่าที่เห็นในคลิปนี้เลยนะ ใช้ช้อนหรือว่าไม้พายก็ได้นะ ค่อยๆกดตัวเนื้อแครกเกอร์ลงไป ให้แน่นแล้วก็เรียบเสมอสวยงามนะคะ ประมาณแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็พักเอาไว้ค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมตัวซอสช็อกโกแลตกันต่อนะ แม่มิ้วใช้ดาร์กช็อกโกแลตที่ 70% นะคะ ตามด้วยวิปปิ้งครีมร้อนๆ อันนี้นำไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนสัก 1 นาทีค่อยนำมาเทใส่นะ คนให้เข้ากันจนกว่าตัวดาร์กช็อกโกแลตจะละลายดีทั้งหมดแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แม่มิ้วใช้ดาร์กช็อกโกแลตที่ 70% จะขมนิดนึง ใครไม่ชอบก็ปรับใช้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยๆหน่อยนะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ก็นำไปราดใส่ตัวขนมแครกเกอร์ที่เราเตรียมเอาไว้ในพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยตัวซอสช็อกโกแลตให้ทั่วพิมพ์ เรียบเสมอแล้วก็สวยงามเท่าๆกันค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณที่ 2-3 ชั่วโมงให้เซ็ตตัวค่อยนำออกมาทานนะคะ หลังจากที่แช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวดีแล้วก็นำขนมออกมาได้เลยค่ะ ถ้าใครใช้พิมพ์แบบถอดก้นแบบแม่มิ้วก็จะถอดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อย แม่มิ้วก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือบดหยาบๆตกแต่งหน้าเค้กรอบๆอีกนิดนึงนะคะ ใครจะใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมได้ตามชอบนะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแครกเกอร์ช็อกโกแลตเค้กของเราในวันนี้นะคะ ตักแบ่งแล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ ทานไม่หมดนะ แนะนำให้เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ เขาก็จะยังคงเซ็ตตัวแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมนะ พอเราตักแบ่งแบบนี้ก็ทำให้ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูเนื้อขนมแครกเกอร์ด้านในค่ะ นี่เลยนะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะ ตัวน้ำซอสช็อกโกแลตที่ราดบนตัวแครกเกอร์นะ แม่มิ้วใช้ดาร์กช็อกโกแลต 70% ซึ่งจะขมนิดนึง แต่ว่าเวลาทานคู่กับแครกเกอร์ที่เราผสมน้ำโกโก้ที่มีรสหวานก็จะตัดกันพอดี อร่อยแล้วก็กลมกล่อมลงตัวมากๆเลยนะคะ เนื้อแครกเกอร์ไม่แข็งนะ เวลาทานก็จะนุ่มละลายในปากนะคะ อร่อยมากๆเลยแนะนำนะคะ ลองไปทำกินกันในครอบครัวหรือว่าที่บ้านทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ